สวัสดีค่ะมื้อนี้วันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ พบกับอู่ช่างบอยมหาสารคามค่ะมื้อนี้อู่ช่างบอยลากพ่วงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่บ้านหนองคูค่ะ ตำบลเมืองโดน อำเภอประทาย จังหวัดนครราชสีมาจ้าลูกค้าเพิ่นเลือกเป็นรุ่นล้อเดี่ยวบ่ดั้มค่ะคันนี้จะกว้างอยู่ที่อ่าเมตรเจ็ดสิบค่ะยาวอยู่ที่สามเมตร สูงที่เมตรหนึ่งจ้าลูกค้าเพิ่นเลือกเป็นด้านนอกสีน้ำเงินจ้าด้านในเป็นกระบะสีส้ม นี่ค่ะมีหมวกมีบันไดมีกล่องเครื่องมือแถมค่ะแล้วก็มีขาตั้งแบบนี้ให้พร้อมกับแล้วก็มีเสื้อแถมให้ลูกค้าไปทุกคันจ้านี่ค่ะเดี๋ยวช่างบอยจะรีวิวให้เบิ่งนี่ค่ะด้านในเป็นสีส้มค่ะเปิดได้สามด้านค่ะส่วนราวบนก็สามารถถอดออกได้ค่ะถ้าเกิด เอฟ ซี คนใดที่มีรถไถยังบ่ทันได้มีพ่วงก็สามารถโทรสั่งจองกับช่างบอยได้จ้าเบอร์โทรช่างบอย ศูนย์หกสอง สามสี่หนึ่ง เจ็ดสี่สี่หนึ่งจ้าคันนี้ก็จะบรรทุกได้ประมาณสามตันถึงสามตันห้าค่ะราวๆนี้ค่ะฝาท้ายของรุ่นบะดำเขาจะเปิดโล่งด้านหลังแบบนี้ค่ะนี่ค่ะเปิดได้รอบคันค่ะสีสันลูกค้าก็เลือกได้เลยจ้ะมีมีทุกสีของอู่ช่างบอยค่ะมีน่ะเกินสิบสีอะค่ะนี่ค่ะเปิดได้แบบช่างบอยเฮ็ดให้เบิ่งนะคะใช้งานง่ายๆค่ะตามนี้เลยคันนี้ลูกค้าเอามาใส่กับตัว แอล ห้าสิบ จ้ายี่ห้อคูโบต้าขนาดห้าสิบแรงม้าจ้าลูกค้าเลือกเป็นรุ่นอ่าเพลากระบะมาใส่จ้าของอู่ช่างบอยจะจะรับประกันอ่าโครงสร้างรับประกันเพลาทุกคันละจ้ามีปัญหาหยังใช้งานแรกๆโทรมาหาช่างบอยเลยจ้าเดี๋ยวช่างบอยดูแลให้ลูกค้าบ่ต้องห่วงบ่ต้องกังวลจ้าของอู่ช่างบอยก็จะมีพ่วงหลายรุ่นได้จ้ารุ่นไฮดรอลิกก็มี
เห็นคนเป็นยาวๆกันเลยนะ
แต่เพิ่นยาวมาก เลยลายยาว
โอ้ย
ใส่ตะเลยตุก
ก่อนการใช้งานอ่าพ่วงทุกคันเวลาลากไปส่งลูกค้าต้องเติมลมยางเพิ่มอีกค่ะเพราะว่าเวลาลากไปส่งช่างบอยจะบ่ได้เติมแข็งจ้าเพราะว่าถ้าเกิดลากไกลมันจะมันจะโดดค่ะนี่ลูกค้าจะเอาเข้าบ้านแล้ว เลี้ยวไปเลยค่ะ